สวัสดีค่ะ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัญญพัฒน์ยุพานิชแล้วก็ป้าแสงพารวยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดจะมาติดตามแนวทางของมาดามสวีเดนนะคะ ที่แอดมนทการเพิ่นได้ไปติดตามเนาะค่ะค่ะจังใดกะมาติดตามกันค่ะ เพราะว่าแอดมนทการเพิ่นได้ติดตามมาแล้วค่ะเพิ่นสินำมาแบ่งปันเป็นตัวใดเนาะค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ
น้องสาวส่งมาด่วนๆกลางดึกตัวใด
อ๋อเพิ่นส่งมาให้เพิ่นบอกว่าคันเห็นอยู่ไสอันเห็นลอตเตอรี่หยิบไว้ให้แหน่เด้อจักบาทจังค่อยบอกเขา
เห็นอยู่ไสกวดเอาหมดว่าซั่น
แม่นเพราะว่าเพิ่นเขาถือมาสองงวดแล้วสองงวดอันงวดนั้นเพิ่นก็บอกว่า311เด้ออันนี้ก็เพิ่นก็ได้งวด31น่ะเพิ่นก็ตัด31กับ11มันมางวด31เพิ่นได้ทอง50ตังค์แล้วก็ได้เงินส่วนต่างของเพิ่นที่อยู่สวีเดนนั่นล่ะบัดนี้งวดที่ผ่านมา 46 46น่ะ
เลขลับจากสวีเดน
เพิ่นก็บอกว่าเอี้ยเห็น46อยู่ไสหยิบมาให้แหน่เด้อเจ้าของเพิ่นส่งมาแล้วอีกเพิ่นบอกแต่โดนแล้วล่ะแห่งบ่หัวซ่าหานำเพิ่นตอนแรกๆนะบัดนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นก็เลยส่งมาอีก2มื้อเลขออกเพิ่นก็เลยบอกว่าเห็นอยู่ไสซื้อให้แหน่เด้อเลยว่าเออคันได้ออกไปทางนอกไปตลาดสิซื้อให้สิหยิบให้ดอกว่าซั่นบ่ได้ออกไปบัดนี้น่ะเพิ่นน่ะเพิ่นมักเลข6เพิ่นก็เลยเอา6ใส่เป็น646เพิ่นถูก3ตัวเพิ่นก็ได้ของอัน
เอ้ ย
เดี๋ยวเสียเบิ่ง
อันนี้เว้าถึงเลขลับสวีเดนบ่
ของ มาดามสวีเดน
อ๋อเลขลับสวีเดน
นี่มีหลักฐานอยู่บ่แม่นว่าบ่มีเด้นี่อันนี้เพิ่นส่งให้ล่าสุดนี่เพิ่นได้งวด46
มันได้หยังล่ะ
นี่ถูก46เพิ่งของเพิ่งมาถึงนี่
อิหยังคือหยังน่ะนาฬิกาทองบ่
ทอง
ชุดบ่แม่นเป็นชุดของอีหยังเกรด
เกสบู
โอ
ย
แล้วก็บ่อยู่พุ่นเขาเจ้าสิมีเป็นเบอร์ทองเบอร์เกรดเบอร์ของแบรนด์เนมอ่ะ
้
แบรนด์เนมคนที่คุณผู้ชม
แล้วก็เงินต่างหากอันนี้คือเพิ่นซื้อเบอร์เป็นเบอร์แม่นบ่แล้วก็เป็นเงินต่างหาก
เพิ่นถืองวดว่างหัน
แม่น
มันถือตัวใด
ถือสามโตแม่นบ่
ถูกสามโตงวดบางหนึ่ง646
เบ้
เลขทำน้องสาว
ย
งวด 31น่ะก็ตรงๆบ่ได้กลับ
จาก
อ่า
บาเนียนงวดนี้นี่เด้เพิ่นส่งมาล่ะแต่ว่าเพิ่นที่เพิ่นบอกว่าให้ไปถามอายุหลวงตานำกันไว้
อ่า
แต่ว่าโตเพิ่นบอกว่าโตเน้นหนักๆน่ะก็คือเนี่ย37กับ11ซื้อเบอร์ทองไว้แล้วเดี๋ยวเพิ่นบอกว่า
37 กับ11
37 11ซื้อเบอร์ทองไว้แล้ว
37กับ 11
แล้วก็เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นจัดงานวันเกิดอีกรอบนึงเพราะว่างานวันเกิด40ปีเพิ่นคงก็จัดไปเนาะเพิ่นเลยได้จัดอีกรอบพระอยู่วัดวัดป่าวัดหลวงตาอยู่น่ะ
ค่ะ จ้า
ไปหมดวัดไป11รูป
อ
เพิ่นก็เลยืว่าเราวัดนั่นก็อยู่หมู่11เพิ่นก็เลยหนัก11หั่นล่ะ
ม อ๋อ
อืม
เพิ่นก็
พระก็เป็นแปดแล้วดิ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้ถามอายุหลวงตาให้แหน่
เอาคือบอกบ้านเลขที่วัดป่าเนี่ย
บอกว่าเพิ่นเอาซ้ำนี้เพิ่นมาซื้อหลายเด้นะเพิ่นมาซื้อหลายเด้
อืมเอาซ้ำเพิ่นนั่นล่ะเอาซ้ำเพิ่นนั่นล่ะ
ไปพระวัดป่าเป็นวัดวัดเนาะ
เพิ่นว่าจั่งซั้นเพิ่นว่าอ้าวผู้ใดมนต์พามาคือผู้ใดมนต์ว่าซั่น
บ้านเลขที่วัดป่า69เด้อพี่น้อง
กับบ่รู้แต่ว่าอันนี้เพิ่น
ฟังเอา
อ่ะโตมาดามจัดหนักจัดเต็ม
บอกมา จัดหนักไปก็คือ37กับ11แต่ว่าเพิ่นก็ให้ลองอันอายุหลวงตา80นั่นล่ะ
อ๋อตัวรองตัวกันคือ80
แม่ เพราะว่านี่เด้เพิ่นก็ส่งหาคลิปเสียงมาให้เพิ่นเด้
อ่า
11
แต่นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็พิมพ์มาบอกว่า37กับ11หั่นล่ะโตนัก
อืม
กัน80
มีอยู่ใส่กวดเอาหมดเลย
สรุป37 11แล้วก็80งวดวันที่1 ตุลาคม 68
แต่ว่างวดนี้เบิ่งหลายตัวคือเทียเพิ่นบ่หลายตัวเพิ่น46กับ46เลย
อืม
311กับ3111เลย
นะคะ
แต่ว่างวดนี้มันใหญ่เบิ่งขึ้นก็บ่หลายดอกเนาะสามคู่หนึง
บ่หลาย
มาดามสวีเดน
แต่ว่าเพิ่นถือคักอีหลีเด้
ก่อน46เต็มๆแม่นบ่
31ก็ตรงๆ31น่ะได้หลายได้ทองทั้งเงิน
อืม
แต่ว่าบางนึงมันเป็นของแบรนด์เนมเนาะกับเงินแต่เบอร์ทองเพิ่น
อืม
เพิ่นบ่ทันเบอร์ทองน่ะ
อืม
แต่ว่ารอบนี้เพิ่นเอาไว้แล้วเป็นเบอร์ทอง
มันออกเป็นบน
37กับ 11
อืม
อ้าวย้ำ
37
37 11แล้วก็80
เท่านี้
แม่นสามคู่
บ่หลายดอก
37 11 80เห็นอยู่ไสหยิบไว้ให้ในเด้อใหญ่
อันนี้มาดามสวีเดนบ่ครับ
จ้ะ
มาดาม